สวัสดีค่ะแต่จาก SABUYWEDDING ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Hotel Nikko Bangkok ค่ะ ความประทับใจแรกของที่นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่บริเวณ Drop Off ที่เราขับรถเข้ามาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า Drop Off ของที่นี่เนี่ยกว้างขวางมากเลยนะคะ เรียกว่าถ้าคู่บ่าวสาวที่ต้องมีพิธีส่งตัวกลับบ้านแล้วต้องถ่ายรูปเนี่ยจุดนั้นเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยแน่นอนค่ะ บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือ foyer หน้าห้อง Fuji Grand Ballroom ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็มีบริเวณที่กว้างขวางมากเลย เรียกว่าคู่บ่าวสาวสามารถ create แล้วก็ตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในห้อง Fuji Grand Ballroom ค่ะ ก็เป็นห้อง ballroom ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะ ไฮไลท์ของเขาก็คือพื้นที่ที่กว้างมากนะคะ ถึง 860 ตารางเมตรค่ะ รองรับแขกได้เยอะนะคะ แล้วก็มีceiling สูงนะคะถึง 8 เมตรเลยทีเดียว ดีไซเนอร์นะคะ เขามีinspiration ค่ะในการตกแต่งห้องมาจากโอริกามินะคะ ซึ่งเป็นการพับกระดาษแบบญี่ปุ่นค่ะ ก็ให้ความรู้สึกนะคะในบรรยากาศของห้องแบบที่มีความเรียบแล้วก็ modern นะคะ แล้วก็อบอุ่นในเวลาเดียวกันค่ะ chandelier ของเขานะคะ ก็เป็นสไตล์ Modern Japanese ค่ะ นอกจากห้อง ballroom แล้วนะคะ ที่นี่ยังมีห้องฟังก์ชันอีกหลายห้องค่ะ ซึ่งเขาตั้งชื่อนะคะ ตามดอกไม้ค่ะที่อยู่รอบๆภูเขาไฟฟูจิค่ะ เช่นห้องที่เป็นไฮไลท์ของเขานะคะ ก็คือห้องซากุระค่ะ เป็นห้องนะคะที่ใช้จัดพิธีหมั้นได้ ห้องนี้โดดเด่นด้วยแสง daylight ที่เข้ามานะคะทำให้ตอนถ่ายภาพในพิธีหมั้นเนี่ยสวยมากแน่นอนเลยค่ะ บริเวณไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็น outdoor area ที่อยากแนะนำค่ะ The Pool Terrace ค่ะ สามารถจัดงานได้นะคะ ทั้งงานหมั้นงาน vow ceremony นะคะ จริงๆแล้วเราคิดว่าในส่วนนั้นพอเป็นงาน outdoor ใช่ไหมหลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะจะร้อนหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่จริงๆ เป็นช่องลมค่ะ ก็มีลมพัดแผ่วๆ ค่อนข้างสบายนะ แล้วก็มีเงาจากตัวตึกนะคะ ที่บังแดดให้ด้วยทำให้ไม่ร้อนแน่นอนค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ ที่อยากได้ห้องจัดเลี้ยงสไตล์ modern ขนาดใหญ่นะคะ มีceiling สูง foyer กว้างตกแต่งงานได้หลายสไตล์ตามที่ต้องการค่ะ location ดีนะคะ เดินทางง่ายเพราะอยู่ที่ทองหล่อนี่เอง ก็เชิญได้ค่ะที่โรงแรม Hotel Nikko Bangkok ค่ะ